สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel
เอาว่างข้างหน้านะครับว่างข้างหน้าท่านเลยครับ ข้างหน้าท่าน ครับผมว่างไว้เลยก็ได้ครับ ได้ครับป้าทำไมเขาเซ็ตเอาครับ
ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้ครับได้ได้
ครับ
ส่งแล้วบัดนี้
เอาลุงผมก่อนเลย ก็แค่นั้นเนาะ เอาลุงพลเป็นคนลดตรงพาน ถ้า YouTube จะลดตอนนี้ก็ลดขององค์ข้างๆนะครับ เพราะน้ำมันจะท่วมเนาะ
ลดเลย
เอาเลยนะ โอ้อาจารย์ รู้ว่า
ใครดีเลยเราลอง
ตามอาวุโส
ตามผู้เฒ่าผู้ใดเฒ่าครับ
ชมบรรยากาศการสรงน้ำ
เออจะว่าเพิ่นได้เพิ่นเครียดเด้อว่าเพิ่นได้เฒ่า ใส่แมส ครับใส่อยู่ครับ
กล้องผมนี่เห็นดาบทุกคนนะผู้ใดที่เข้ามา สองบาท
รบกวนให้ทุกคนใส่แมสด้วยครับ
พระที่นำมาส่งวันนี้นะครับก็จะเป็น
ไอ้ดำทำไมไม่ใส่แมสไอ้ดำ
องค์จำลองของพ่อใหญ่
ไปใส่แมสเลยครับไอ้ดำครับผม
พระพุทธชิน
กดหยุดได้นะครับไอ้ดำครับผม
แล้วก็
แล้วคุณก็ไปใส่แมสให้เรียบร้อย
รองลงมาก็จะเป็นพระ อังคารเพน
อ๋อน้องนุน้องนุ
พระอังคารเพนอายุ100 ปีนะครับ หน้า ชินราช ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพระ เจ็ดกษัตริย์นะครับ สีดำนะครับเจ็ดกษัตริย์ ส่วนพระที่อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นพระหยกนะครับหินหยกที่นำมาจาก เพื่อนบ้านนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ
เดี๋ยวมานำมาเติม นะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการสรงน้ำพระที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
สรงพระก็พยายามสรงให้ต่ำกว่าไหล่ลงมา
ก็ต้องพันกันได้ย่าที่
อ่า
อันนั้นพัน
ยังไงมือเด้อป้า ความมือ เอาจ้า
ไงมือนี่นะครับ
ครับ หงายมือมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่สรงน้ำเป็นหยาดน้ำ
หงายมือหยาดน้ำครับ
อะไร
หยาดน้ำ
เอาเลยได้
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
นะครั้งต่อไปเวลาเราไปสรงน้ำที่ไหนความมือเดียวนะครับ
อันนี้เนาะลุง
ครับให้ต่ำกว่าบ่านะครับ ไม่ต้องลดเสียงเด้อ เพราะว่า เป็นตัวแทนพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าเราไปลดหัวลงมามันไม่ดี โดยเฉพาะแอดชิดเราจะดูให้ ว่าแอดชิดจะลดไม่ถูก
ผู้ใดเผา
ไม่มีอะไรครับ
ผมก่อน
ถ้าเราจะลดตรงบ่ามาลดมือลด เท้าได้ครับ มีคนบอกแล้วนะว่าเป็นพระอะไรบ้างเนาะ เป็น พระพุทธชินราชนะครับ พระประธานนะครับรองลงมาก็จะเป็นพระอังคารเพน พระอังคารเพน
น้องสาว พืชประเด็นสายลับลูก
พระอังคารเพนอายุ100 ปีนะครับ 100 ปี ครับ100 ปีจริงๆข้างในข้างหน้าสลัก ตั้งสมาธิ ก็จะมีปางมารวิชัยสององค์ คือองค์พระชินราชกับพระหยก พระหยกก็ได้มาจากเวียดนาม เป็นหยกเวียดนาม
องค์ฝ่ามือเป็น
หินมาจากเวียดนามแล้วก็ทำแกะสลักจากเวียดนาม เอาไปแล้วเหรอ
ต่อเลยครับไปแล้วครับไปจะส่งน้ำมาต่อได้เลย
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าออกเด้อ นะ ทำไมต้องถอดรองเท้าสื่อถึงพระแม่ธรณีเราต้องเหยียบพื้น เท้าเปล่า ใส่ถุงเท้าได้ครับได้ ครับได้
มียูทูบเบอร์ตัวน้อยมาด้วย
เราจะลด ต่ำกว่าเศียรเวลาลดน้ำ เราไม่ลดเศียรลงมา มันไม่ถูกหลัก แล้วถ้าไปทำที่อื่นเราจะได้ไม่ อายเขา เพราะว่าศิษย์เป็นศิษย์มีครูเนาะ ครูบาอาจารย์บอกมาดี
คนสวยเพิ่นมาเมื่อไหร่
พี่อ๋อกลับโคราชแล้วบอกพี่อ๋อนะ
พี่อ๋อกลับไปแล้วครับเมื่อกี้ลุงไล่กลับบ้านไปแล้วครับ
ไหนแล้ว อยู่บ้านรอเนี่ย
โอ้ยส่งหอยเครื่องหมุนดูเนี่ย
ตอนนั้นบอก
ยังไปเพิ่นย่างไปเพิ่นเต้นน้ำตาพร้อมดิ อยู่บ้านตาซออยู่บ้านตาซอลุงตายแล้วตายแล้ว เอาพวกเจ้าพากันไปใส่เบิร์ดพวกเจ้าเนี่ย ช่องไหนลูก ช่องไหนครับน่ะ ช่องเองเหรอ
ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับเราได้มีโอกาส
มีคนจองยังครับเนี่ย
มี
คนจองไปดูสะพายยัง มีคนจองไปดูสะพายยังลูก นะลุงจองได้ไหมนี่
จองอะไรครับ
จองไปลูกแม่บ่
จองมะขามต้นนี้บ่ มันไม่เป็นหมากเป็นดอกอยู่
แต่งตัวน่ารักจังนี่
เป็นหมากแล้ว
จำมั่ม
หมากน้อย
ลูกใครครับนี่ไหนคนไหนแม่ครับ ใต้ลำตัว น่ารักจัง
โอ้ ใครน่ารัก ไปชิดหมุนบ่ครับพยาน
กินเลยลูกทำไมหนูอุดมสมบูรณ์จังครับ
เข้ามาดูสาร
ผมมี ไปไหน ไหนไหนไหน
ต้อง
อย่างนี้เลย
มากขอบคุณมากครับ
ต่อน้องต่อไปด้วย ที่แต่พูด ลง ยูทูบ
ยังโหลดเนาะ
แอบอ้าง
แอบอ้างแอบอ้างก็ดิ
ตอนนี้คนเข้าไปต่อเป็นเพื่อนเยอะอีกเข้าไปดูเป็นเพื่อนยูทูบเบอร์ที่เรา อยากตั้งอีกต่างหากอยากตั้ง
อะไรนะลูก ดู โน่นไปถ่ายคุณลุงดู ทำไมกล้องมันอันนี้ เคสมันบังอ่ะลูก
ได้แล้ว
หนูต้องถอดเคสออกลูกหรือไม่ก็ต้องจับไว้นะลูก ไม่งั้นหนูก็ต้องจับไว้แค่นั้นอย่างนี้นะ อ๋อถ้างั้นหนูก็ต้องถอดออกอะลูกถอดออกไหมครับ
เล่นน้ำจนเปียเลย
มานี่มานี่ น้องมีช่องว่าอะไรลูก โอ้ อันนี้น้องรับอยู่ไหนนะครับ
สวัสดีครับพบกับหนู
สำนักสงฆ์ศิลาทองตำบลงิ้ว
อย่าพยายาม
พี่อ๋อโคราชบ้านเดียวครับ
อย่าพยายามให้น้องเขาพูดนะครับถ้าพูดแล้ว คุณ
ติดเหลืองครับผม
ช่องปิวเลยนะครับ
ช่องปิวนะครับติดแดงนะครับ
ปีใหม่ช่างพงสวัสดีครับ
ไม่ช่องเราอ่ะช่องเราไหมช่องพี่ด้วยครับ
คนกำลัง
นั่นแหละครับอ๋อยังไม่มีช่องไม่เป็นไร
อันนี้ถ่ายไว้เฉยนะครับ
ก็เป็น
นู่นน่ะลุงพลอยู่ข้างหลังเราลูก
ลุง
น้องกำลังหัดเป็นยูทูบเบอร์
อย่าเอาแมสไว้ที่กลางนะครับ
ใครยังไม่ส่งครับ
ต่อไป
ไม่น้องยุง
ตรงการเข้าไปร้านดูที่
จ่าเอ็มไหมแม่
นี่คืองานส่งน้องเขาที่หน้าบ้านคุณลุงนะคะ ไปน้องต่อไป
เฮ้ยจ้า
มันดีกับเจ้าของตัวแทนมาได้ชีวิตนะคะ
เขาจะขอบาย
หมอรำคู่ขวัญค่ะ
บอกลุงหน่อย
บายแทนใคร
ช่องหมอลำคู่ขวัญค่ะ
บอกหน่อยได้ไหมใส่แมสในเด้อ
แน่ใช่แล้ว
คิดงานแล้วยัง โอ้ย
บอกแล้วครับใช่แล้ว
ใส่แมสอยู่แล้วครับเลือก
นก อย่าไว้ที่ข้างแมส
ไกลเวลาจมนะ
เออ
วันนี้จะไม่จบไม่ไหว
ใส่ทุกคนแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อะไรนะจมได้อะไรเพื่อบ้านนะครับผมที่ถึงไรนะในเมื่ออยู่ครับผม
มาได้หรอกมาประทันแล้ว
แล้วครับไปบอกใช่แล้วครับ
แล้วพูดมาได้ไงบ้านใครบ้านมัน
สองยามอะไร สองยามอะไร อ๋อขออนุญาตกับคนอย่างนี้
ครับใส่แล้ว
นี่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 คนสวยคนสวยคนสวยได้ถ่ายลงเลยครับถ่ายลงเลยครับ
เอาละเอาละเอาละ
หล่อบ้าลุงหล่อบ้า ลุงหล่อโอ้หล่อ
ลุงหล่อไหมลุงหล่อไหม เนี่ยลุงข้างๆลุงพลเนี่ยหล่อไหม
คนนี้หล่อไหมลูก
รอไม่เสร็จหรอ
ไม่หล่อ
เอาดีนะ
ไม่หล่อนะลูกนะ
หล่อไหมลูกหล่อไหม
ไม่หล่อใช่ไหม ไม่หล่อไหมบอกว่าไม่หล่อน้องพยักหน้า
คิดหนัก คิดหนักมากเลย
มากเลยครับ นั่งเด็กน้อยพูดตรงเนาะ แต่ว่าผมก็หล่ออยู่
โจ้บันไดใช่ไหมลูก บันได อยู่ไหนอะบันไดไอ้ตัวสูงๆอะที่เราปีนที่เราไปเอาไฟวันนั้นน่ะ
เอาถอดใกล้ๆก็ได้ถอดใกล้ๆเดินไปแล้วใกล้ๆแล้วก็ถอด
โจ้เดี๋ยวเอาไม้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะเอาหลอดไฟไปรอที่นู่นนะ โอเคเปล่า โอเค โอเคดิ ครับดิ ครับ โอเคนะ ดำ
แล้วก็
เฮ้ยจะวางสั่นเดี๋ยวขาดได้ข้อเนี่ย
พ่อน่ารักตลอดเลยจ้า นั่นพ่อพ่อจ้า รักตาสวยนะครับพ่อ มากนะครับ
ก็สิเห็นเก็บตัวมัน
ไปนอนหน้าเอา
อยากรูปสวยๆ add ไลน์มาเลย
เกินไป
ใครอยากรูปสวยๆ add ไลน์มาเลย
โอ้โจมีไม้หน่อยพร้อม ว้า โอ้
นั่นนั่นนั่นนี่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 
โอ้
ส่งน้ำ
แน่ เสยผมอีก
เด้อผู้ใดบ่ได้สงน้ำพระมาสรงน้ำพระเด้อพี่น้อง
โอ้ขอหวยว่าผมตำปานนี่หาเบิ่งเลขมันไต่วะ เห็นอยู่
น่าผิดกติกาละมั้งเนาะ
เที่ยวแล้ว เจ้าข้าตะกลมเลย
บ้านขอย่านโควิดหนีนอนนะ
ครับผมตอนนี้พี่อ๋อกำลังเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปนะครับผมไม่รู้จะเดินเข้าไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเขาบอกให้กลับบ้านไปแล้วนะครับผม
ผมเพื่อแน่บ่ได้กลับ
แล้วพี่ยังไม่รู้สึกอีกเหรอพี่
3 ปีแล้ว
อ๋องานบุญนะอ๋อปล่อยวางนะงานบุญปล่อยวาง
สาธุสาธุนะครับ
เอาละครับพี่ใหญ่ยูทูบเบอร์นะครับผมดูนะครับบอกให้กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับนะครับตอกย้ำเข้าไป
โอ้ไปเฝ้าเมื่อครับเนาะ โอ้ยเนาะ
ขอให้ได้เมียอีกคนเด้อสิ
ต้องให้น้ำแน
อยากได้ลูกสาว
่
เอออยากได้ลูกสาว
อยากได้ลูกสะใภ้
เอาก็เลยก็เฝ้าตัวไอ้
เบิดแล้วบ่ครับมึงมีไผส่งอีกบ่ครับ
ได้อยู่
มีอยู่คนรอมานั่นได้ส่งอยู่ เพิ่นกะเอาใส่ยามเอาเด้
น้องเขาแล้วลำกัน
ขอให้ครอบครัวช่างพง
ทีมนี้ก็ทำไมก็ใส่เสื้อพี่ตัวตัวแพงอย่างเงี้ย ชักป่วยแล้วนี่ชักจะอิจฉาแล้วนี่
ขอมาครับขอมาหลายเดี๋ยวผมจะไปส่งเทื่อเดียวครับพี่น้องเนาะไม่ได้ยังไงผมส่งให้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ
กะว่าบ่มีไปพักกันไปเบิ่งน้องน้ำไปไปสิส่งผู้เดียวไปก็
เมื่อกี้ว่าจะส่งคนเดียวละอาย
ตอนแรกข่อยว่าสิส่งข่อยก็อยากอายพุ่นไปเบิ่งน้องน้ำพุ่นเด้อกล่องเด้อ
เมื่อกี้เราลืมทีมเราต้องส่งพร้อมกันมาไปต่อแล้ว
ไปไปต่อดำ
ไปนะ
ส่งน้ำเขาแล้วแต่ก่อนเจ้าคุณ
ก็นั่นเห็นไหมล่ะ คนละทีได้ปะเนี่ย
มีแต่เสียไรออกจากวงกันแล้วนี่
ผู้ใด
เสื่องกระเป๋าเงินข่อยนะ
เลขา
เดี๋ยวมันเห็ดหล่นมันเห็ดหล่น
ไม่ยอมรับเลยได้ว่าเสื่องกระเป๋าเงินอ่ะ
โอ้ยของเห็ดหล่นไปเนาะดูเนาะ
คุณนึงพยางหาว่าเฮือนหนึ่ง
ลบหน่อยพระเอกมา
แน่แน่แน่
มุ่นคนหน้า
ตาดี ลุงม่นคนหน้าตาดี ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านลุงพล
ตาได้ครับ จะมาทางเดียงมาหาเดี๋ยวนะ
คุณปรานิพนธ์ให้แล้วนะครับคุณอาริสาธุสาธุคุณบุภาสามณี มาเปล่าค่ะแอด
ผู้ใดรักกล้องถอยหมด
ตาดี
โอ้ยดังไหม
เอาไปเบื้องยามโหด
เชื่อว่าพญามอน ไปขายดิขายดิได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวคนโกงหลายๆเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูน้อง
เอาน้ำมาเติมช่วย
ครับผมเป็นข้าเจ้าจองไว้หลายๆข้าเจ้ามาจ่ายเงินนะครับ
แต่ไม่ทันครับ น้องนิมนต์ทำกระเป๋าตังค์หายครับแต่ในกระเป๋าตังค์มีเงินอยู่40 บาท
มาแล้ว
เงินฝากป้าแตนไปหมดแล้ว
บีนะจ๊ะ
ไปดูในคลิปเอานะครับไปดูในคลิปเอานะครับมีคลิปอยู่ครับ พี่อ๋อครับ
ขอบคุณ คืนนี้มา
สามท่านไลค์คือคุณปุ๋ยบัญชเรีย
อ่ะก็คงจะต้องตั้งวันนี้นะครับ ตั้งไว้เรื่อยจนกว่าจะ
ปีใหม่ไทยครับผม
ค่ำมาเนาะ
ไม่ข้ามหมดแล้วคนนั้น
จะไปดูเขารำกันต่อ
ขนาดสงน้ำพระกัน เบาจะมันอุบาทอุบาทเอายิ้มมันยิ้มปาก
เอามาเพิ่นบ่ได้ห้ามเด้ครับผมว่าห้ามเบ้าเด้อเวลาสงน้ำพระ
เออ
พุทธศาสนาเพิ่นก็บ่ได้ห้ามนะครับเบ้าได้
ตอนน้อยๆนะแม่เอาเกียรติหน้าตีปาก
ตายบาดนี่ติดเหลืองแล้วลงก่อนนะครับลงไหลแล้วเด้อติดเหลืองแล้ว
ยังบาทนี่
ปากเป็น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 นะบอก
ขึ้นใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อ
เอาจริงบ่
ครับ
ฮะ
ฮะ
จริงบ่
ข่อยลงไหลแล้วติดเหลือง
บ่ ครับ
ลุงมนขอแลกตังค์หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พันกว่าไหลแล้วเนาะ
จ้าสวัสดีอีกรอบลูก
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ FC
เอาแลกพันหนึ่งจ้า
พันกว่าไหลติดเหลืองเสือ
ที่สามของยอดนี้
แล้วก็แบงค์ร้อย
วันนี้สงกรานต์
สงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะ ที่บ้านลุงพลก็มีการ
แน่นไปซื้อที่อื่นมาอวด
จัดรดน้ำพระนะคะ
สำหรับส่งน้ำหน้าบ้านสำหรับ
ส่งน้ำพระค่ะ
หน้าที่น้อย
ป่วย
แม่ตีบ้าน
เชิญครับเชิญครับ เราจะตั้งไว้นี้ประมาณตั้งนะครับ
ส่งแล้ว
พรุ่งนี้เช้าก็จะตั้ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ
แล้วก็ตั้งนี้แหละ
บ้าหายเลยครับ
ไม่เช้ามาตั้งใหม่นะ
อ๋อ
อาจารย์ช่างพงก็คุยสนุกจ้า ติดตามปากแปรเพราะว่าเพื่อนปากแปรเนาะ โอเค
FC ที่ยังอยู่ยังไม่ได้กลับบ้าน
เชงเชง
เชียงหยัง
ติดเหลือง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คอยละเงือดไหล
จะเบาดู
เราจะตั้งอยู่